วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานเกษตรอีสานใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด โคกหนองนา ศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาเกษตรที่ยั่งยืน โดยมีนายเดช เล็กวิชัย ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการ โครงการชลประทานอุบลราชธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัด โครงการชลประทานอุบลราชธานี เข้าร่วมเปิดงาน ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของกรมชลประทาน ได้ร่วมจัดบูธนิทรรศการ จัดแสดงแบบจำลอง โคกหนองนา ประวัติความเป็นมาของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยบอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นโครงการของรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า และเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงรับไว้ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆ ภายในจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับงานเกษตรอีสานใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ภายใต้แนวคิด โคกหนองนา ศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาเกษตรที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นนำเสนอหลักการและแนวทางตามศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อพัฒนานวัตกรรมทางการเกษตร ให้ประชาชนสามารถยกระดับการทำเกษตรกรรม และคุณภาพชีวิตภายใต้สภาวะแวดล้อม ที่แปรปรวนภัยธรรมชาติ และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า
หก ครับงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ โคกหนองนาศาสตร์พระราชาเพื่อพัฒนาเกษตรยั่งยืนนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณท่านประธานนะครับที่